สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์VIP กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 20 กับ 21 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับ VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 6 กับ 9 0 3 0 4 0 5 0 6 0 8 0 9 9 0 9 2 9 3 9 6 9 8 0 3 3 2 6 0 6 9 3 9 6 0 จับคู่ลุ้นก็ 0 3 3 0 0 6 6 0 0 9 9 0 3 9 9 3 6 9 9 6 เนาะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์1กับ 4 2 กับ 5 1 2 1 4 1 5 1 8 1 9 5 1 5 2 5 4 5 8 5 9 อันนี้มีเบิ้ลในตัวเด้อนี่ 1 1 4 4 5 5 2 2 นี่ 1 2 8 2 5 1 1 4 2 8 1 5 จับคู่ก็ 1 4 4 1 2 5 5 2 4 5 5 4 2 4 4 2 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ